ลุ้นข่าวดี นางเอกยิ้มสวย แย้มแพลนอนาคต อุบเปิดหน้าเพราะให้เกียรติ นางเอกดังมีนพิชญา หัวใจสดใสแฮปปี้คบแฟนหนุ่มนอกวงการลงตัว แต่ไม่ขอเปิดหน้าออกสื่อ แน่นอนว่าหลายคนก็เฝ้าลุ้นเฝ้ารอกันมาก ว่าจะได้เห็นวันแต่งงานสละโสดทีเดียว ล่าสุดนั้นเจอสาวมีนก็ไม่พลาดถามความอัปเดต ตอนนี้ความรักเป็นอย่างไร เมื่อไหร่จะยอมเปิดหน้าหวานใจ เจ้าตัวบอกว่าหนุ่มคนนี้ใช้คำว่าแฟนมาร่วมปีแล้ว ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตไปไหนมาไหนด้วยกันปกติ ไม่ได้เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิด เหตุผลหลักๆที่ไม่เปิดหน้าเพราะอีกฝ่ายเป็นคนนอกวงการ ไม่พร้อม เวลาไปข้างนอกแล้วจะถูกคนทัก รวมทั้งอยากให้พื้นที่แล้วก็ให้เกียรติอีกฝ่ายหนึ่ง ส่วนเรื่องแต่งงานยังไม่พร้อม ทางฝ่ายชายพร้อมแล้ว แถมฝั่งครอบครัวก็อยากให้แต่งแล้ว เพราะแม่อยากมีหลาน แม้ว่ายังไม่อยากแต่งตอนนี้ แต่ก็พูดถึงเรื่องอนาคตเรื่องแหวนบ้าง คิดว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้ แพลนตารางงานยาวไปถึงกลางปีหน้าเลย ถ้าแฟนหนุ่มจะคุกเข่าขอแต่งก็คงช็อก ก็อยากให้ทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นตามธรรมชาติ เน้นความจริงใจมากกว่า